ยายยองก็ย่างเสดยนี่ โอ้ ย่างหอม ย่างหอมกับย่างพริก โอ้ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บผักขมก่อนครับ นี่ อันนี้แก่ ผักขมหรือปะตี ต้นบักเอฟเลย โอ้โห นี่ครับ นี่ เยอะแยะเลยครับ เมื่อวานนี่ฝนตก นี่ สดมาก อวบๆ นี่ อวบๆ ทั้งนั้นเลย ปะตี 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 ผักขม อ่ะ ครับ ครับ มา ย่างเสร็จแล้วครับ ตำ นี่ชูรสนะ ชูรสพ่อง มันซีถือรสตัวรสดี หน่วยรสดี หน่วยไปช่างจังเนาะ รสดีหน่วยตัวชูรส ครับ ตำน้ำพริกนะครับ ผู้บ่าวตำเองวันนี้ ผู้บ่าวสเดิบเฮิบ เบาะทั้งหมดเลยเนาะ จ้ะ ไอ้ตัวដាក់น้ำแตกទៅចុះ សានោះ សាដៃเด้อ มันเลียงเอาเจียง ติด เลียงไปปากลอง โอ้ ตั้งចិត្តរៀនឡើងចប់ បាក់ពិបាកទៅពិបាក
ទេ មានអុយពិបាក
មានរណាទៅពូលអុយតាបន្តិច អូមไปเรียนนะ เปิดเทอมแล้ว เกรดเป็นยังไง เกรดมัน 3 กว่าด้วยนะ
ที่ 3 กว่า 3 ล้าน
តិចក្បាលមកពីណា វយ បងលី เก่ง 3 กว่า 3 กว่า ถือแต่เก่งเด้อจ้ะ หางานง่าย เจ้ากินหนังรับ โอ้ย
รับเลย
ที่รับเลย ให้บริษัทฝึกงานยากนะ กินหนังรับ អុយប្រាក់ខែឡើង 28,000
អូ រួមបានទេ
វ៉ាយ ធ្វើតែត្រូវបើទេ
អូយ ពុកញ៉ាវយ
ពុងយ៉ាកូនក៏ សម្រិតកូន ណែ បានបែមកមើលកូន មែនណា ធ្វើទៅ 4-5 ម៉ឺន នៅបានស្រួលស្រួល
នេះគេថាបើរួមឧស្ដីផង គេថា 30,000
40,000
30,000 តាដល់ ហ៎ គេថា OT
30,000 វាដល់ណាហើយ
មានទេ តែ 10,000 តែរស់យ៉ាងណា
សេដ្ឋកិច្ចចេះមែនចា
មានទេ រួមមានទេ មកទៅបានទេណា
ឲ្យប្រាប់វា ឲ្យប្រាប់វា ឲ្យវាដេញរឿង
ទេ ក៏ឲ្យវាធ្វើការមើលសិន អារឿងចុះ <laughs> ตำครับ นี่ โอ้ ใหญ่มาก
គាត់ថាគេនៅទេ ដែលគេគុំគាត់ឡាទេ ថាខ្លួន តនតាងើបថ្មី ឃើញមូនទេ គេថាឃើញមើលអូយទេ ក្នុងផ្ទះនេះក្មួយគ្រូ គេថា និយាយ
อ่ะ เดี๋ยวตำไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตำได้ที่แล้วครับ จริงท่านก็รวบ ผอ. หุยอีบุรีรัมย์ផង ចាំមើលโทรមក ក្រោយសង្ក្រាន្តนะครับ น้ำพริก ผู้บ่าวสเดิบเฮิบตำ เน้นความละเอียด พอไหมวะ ถึงจะ พริกอีกแล้วครับ เอกลักษณ์น้ำพริกเป็นอาหารสุขภาพครับ ตำเมื่อกี้สักครู่ ปลานึ่งเมื่อวานมากินอีก ครัวบ้านๆ ครัวยายยอง ผู้บ่าวสเดิบเฮิบ อันนี้กาแฟดำ จิบสักหน่อย แซ่บ ไม่แซ่บหรอกครับ ขมๆ เปรี้ยวๆ ให้ดู มากินข้าวครับ FC
នោះ បាយអញច្រើន នោះ ណា ធ្វើច្រើន
อ่ะ อยาก อ๋อ ยายยอง อันนี้คารา
นี่เกิดอะไร
อ่ะ ขอบคุณมาก
អូ ល្អឡើងទៅទី
คือคลิปมือคนเอง មនុស្សមើលច្រើននេះ គេភ្លើន គេមើលស៊ីចក គេភ្លើន
ណាមើលខ្លះ
នេះយ៉ាងមិនឃើញចូលទៅមើលគេទៅវិញ នេះណា ឆ្ងាញ់แล้ว
ឆ្ងាញ់ក៏ស៊ីទៅ
<coughs> អូ <coughs> មែនណា ក៏ទីខាងគុំ អូ រកស៊ីយ៉ាក់ណា ហូបចេះ តាមឧបល តាមเมือง មានតែផាត់ មានតែថត មានទេ បកអន្ទី ជ្រក់លក់ចេះ រកយ៉ាក់ណា
ណាពីណីក៏ដូចគ្នា
นี่ไง อุบลของเราก็มีแต่ก๋วยจั๊บ មែនចា ប៉ុណ្ណោះឯង อร่อย เดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นต่อครับ ที่กระสัง โอ้โห ហៅក្របអុយទៅ มะเขือลาย แม่นนะ มะเขือเปราะ แต่มันลายนะ อร่อยกรอบ อันนี้ใส่ปลาจ่อมด้วยนิดนึง ប៉យ៉ង់ក៏ចូលទៅមើលខ្លះក្តី ស៊ីបាយស៊ីទឹក
ចូលទៅមើលណា
ចូលទៅមើលយ៉ាង YouTube ចង់ហើយ ចាក់មកឲ្យមើល
ចេះមើលទេ
មើលធម្មៈ
ជួយចេះបើអុយមើលគេតែ
ចុះតែចុះហ្វេតចុះអុយកតាយចុះអុយ រួចក៏ចុះអុយ
តាយ
ទេក៏ធ្វើអុយមក គឺតែមានទេនោះហើយ បើកតាយមិនគេធ្វើកើត
ចុះហ្វេតចុះ
ចុះឡាយណា
យ៉ាប់ចាយចុះធ្វើទេ
យ៉ាងការដុកចាត់ហ្នឹងឃើញលេ <laughs> យ៉ាងចុះទៅ ปลาเมื่อวาน จากละ พอได้อยู่ ឃើញចាតែវាមិនកើតអុយទេ តែវានឹងកើត <laughs> ទៅទិញត្រី ไม่มีปลาสดดอก ถ้าเราไม่ดูดีๆ ว่าสดคือเขาเอาจาก เขาเลี้ยงไว้แล้ว ร้านน่ะ เขาก็ช้อนไว้ ย่างให้เราเลย តែបើស៊ីយ៉ាងនេះចាក់ យ៉ាងប៉យ៉ង់ មិនយ៉ាក់ទេ មានតែរៀនខាងពីរអញ្ចឹងហី <laughs> ណ មកទៅទិញលក់តែកាពះ បក គួយបក ច្រើនណាស់ คือไอ้สดๆ อย่างนั้นมันไม่มีแล้ว หายาก มะเขือลายกรอบ มา ไม่รู้ใครจะมา
ไม่ได้ชวน
โมแห่งวายนังโมเสกเสกติดเอง รับมารับอาอุ้ม
รับอาอุ้มคืออุ้ย
ตา
มารับบ้านหมู่แต่ว่า ការឲ្យយករបស់យកអុយទៅនោះ
គឺរឿងមកធ្វើណាណា
តែក្រោយ
យកទីទេ ថ្ងៃតា
ទីទៅហើយ បានហើយ
ปตีก็คือผักขมครับ តែខ្ញុំធ្វើការ ប្រាប់ខ្លួនបាន นั่นน่ะ ทำ 3 เดือน เรียนรู้ปัญหา เรียนรู้មនុស្ស រៀនรู้អុយចុះមែនណា ចា
ធ្វើចេះធ្វើមិនបានប៉ះសង្គមអី
ជាហើយ
ជាខ្លាំង
បាក់ប៉ះសង្គមឡា
សង្គមអន្តរាយណាស់
อร่อยมาก มะเขือตามไป อ่ะ แค่นี้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปกระสังต่อ